สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสร้างบ้านเองได้จริงนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา แนะแนวทางเพื่อนๆที่กำลังจะหัดก่อนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆ คือ ถ้าจะก่ออิฐบล็อกอย่าก่ออย่างนี้นะครับเพื่อนๆ อย่าให้มันมีเฉพาะอิฐบล็อกมาหากันนะครับ ต้องมีปูนด้วยนะเพื่อนๆอย่างนี้ ควรจะเติมปูนช่องระหว่างอิฐบล็อกให้เต็มนะครับ ถ้าทำอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมีช่องแสงเข้ามาด้วยนะครับเพื่อนๆ มันมองไปเห็นแสงสว่างด้านนอกนะครับ นี่ครับเสียหลายจุดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นเลยนะครับนี่ ครับ อย่างนี้ไม่ผ่านนะเพื่อนๆ ถ้าเราฉาบบางบางทีน้ำซึมเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับเห็นช่องแสงทะลุข้างนอกเลยนะครับ อย่างนี้ไม่แนะนำนะเพื่อนๆห้ามเลยนะครับ ห้ามเลยนะครับ นี่ผมก็ มือใหม่หัดก่อเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ต้องมีปูนอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ใส่ปูนด้านข้างให้เต็มนะครับ นี่ ตรงนี้ของผมคือเสียดายนะครับเพื่อนๆไม่อยากตัดนะ ก็คือจับวางเลยนะครับ แต่มันก็ ข้อเสียตามมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมันก็มีวิธีแก้นะครับเพื่อนๆ วิธีแก้ก็คือเอาซิลิโคนนะครับ มายิงอัดเข้าไปนะครับ ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะครับ ยิงอัดเข้าไปครับ ไม่ให้น้ำมันซึมเข้ามาได้ครับ แล้วเราก็ฉาบ หนาหน่อยนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นวิธี ทางแก้นะครับ ที่จะทำได้นะครับเพื่อนๆ แต่ก็แนะนำห้ามเลยครับ แบบนี้ห้ามนะครับเพื่อนๆเนี่ย อย่างบล็อกนี้ไม่ มองไม่ทะลุข้างนอกนะครับ แต่ก็ต้องยิง ซิลิโคนอัดอีกทีนะครับ ตรงนี้ซิลิโคนอัดอีกที นี่ครับช่องนี้เห็นข้างนอกเหมือนกันนะครับนี่ อัดซิลิโคนอีกทีนะครับ ก็เอาเทคนิคมาฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าทำตามนะครับ แบบนี้ไม่ดีนะครับ ควรจะเติมปูนด้านข้างระหว่างอิฐบล็อกให้เต็มอย่างนี้นะครับ ห้ามวางอย่างนี้เลยนะครับ ห้ามเสียดายนะเพื่อนๆต้องตัดนะ ต้องตัดออกแล้วก็เติมปูนนะครับ เติม นะครับเดี๋ยววิธีแก้ก็ซิลิโคนมาอัดนะเพื่อนๆ แต่ตอนยิงซิลิโคนมาอัดเดี๋ยวผมทำคลิปเพื่อนๆรับชมอีกรอบนะครับ วันนี้ก็ สร้างบ้านเองได้จริง สวัสดีครับ